สวัสดีครับ มาแล้วครับ เที่ยงนี้นี่ครับรับทาน อาหารญี่ปุ่นฮะ ข้าว หมูทอดนะครับแกงกะหรี่ราดหน้าด้วยไข่ออมเล็ตนะฮะ จากร้านโคโค่อิจิบังครับ ใช้บริการ ของ Grab นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวมาชิมกันครับว่า อร่อยขนาดไหนรวดเร็วทันใจดีครับยังร้อนอยู่ครับยังร้อนอยู่นี่นะครับ มีเครื่องเคียงให้นะครับแล้วผมก็เพิ่ม อะไรเดี๋ยวมาติดตามชมกัน ครับ วันนี้มื้อเที่ยงของผมเป็น จานเด็ดจานนิยมตลอดกาล จากร้านโคโค่อิจิบังผู้เชี่ยวชาญด้านแกงกะหรี่ญี่ปุ่น นี่ครับ วันนี้หอมมากวันนี้ผมเพิ่มดีกรีนะฮะความเข้มข้นของแกงกะหรี่เป็นระดับสอง นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันสิ ระดับสองเขาใช้คำว่าฮอตนะฮะ ก็น่าจะแปลว่าเผ็ดนะเดี๋ยวลองชิมดู อุ่นใหม่ฮะเพื่อสุขอนามัย ช่วงนี้สำคัญฮะ อือหือรับทานนะครับควันนะฟุ้งเลยนะเอาละ รับทานละ อืม สำหรับระดับสองเนี่ย เข้มข้น ขึ้นนะครับความเผ็ดเนี่ย สำหรับผมผมว่าเทียบกับ แกงเขียวหวานบ้านเรายังไม่ได้นะครับ โอเคผมก็มีพิเศษเพิ่มเข้าไปนะครับ กุนเชียงนี่แหละครับแล้วก็นี่ฮะแก้เลี่ยนตัดเลี่ยน และที่สำคัญผมมีพิเศษเพิ่มเข้าไปอีกครับนี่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 เอาละครับ ขอไป enjoy มื้อสำคัญมื้อนี้อีกมื้อหนึ่งของผมนะครับ สวัสดีครับ